สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะ ก็คือถ้าใครได้ติดตามแก้วมาใน vlog นะคะ ก็คือแก้วทำ vlog มัดอยู่ใช่ไหม ก็คือถ้าใครติดตามมาก็จะเห็นว่าช่วงที่แก้วทำ vlog คือแก้วเป็นสิว คืออยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาตรงช่วงตรงเนี้ยนะคะ ก็คือตอนนี้คือยุบแล้วนะคะ ก็เลยจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ ค่ะก็ก่อนที่เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กันนะคะว่า คืออะไรนะคะอาจจะเห็นไทเทลของหัวข้อไปแล้วนะคะว่าคืออะไรแต่ว่าเราจะมาพูดถึงสาเหตุของการเกิดสิวกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยนอนดึกนะ ใครที่ชอบนอนดึกนะก็จะเป็นสิวขึ้นมีสิว ด้วยคนนะคะ ฮอร์โมนนะคะ เช่น ช่วงสาวๆที่กำลังจะมีประจำเดือนสิวก็จะขึ้นเป็นปกติแก้วคนหนึ่งนะคะที่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเราทานของมันๆมากเกินไปก็ทำให้ผิวหน้าเรามัน แล้วก็มลภาวะที่เราเจอตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราคงไม่ได้แบบนอนอย่างเดียวนะคะ เราออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเจอควันนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้นะคะ หรือว่า skincare ที่ใช้นะคะ แพ้ ก็ทำให้มีสิวใช่ไหมสาเหตุหลักๆก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะทำให้มนุษย์เรานะคะ สาวๆอย่างเราหรือว่าหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ เกิดสิวขึ้นมา แก้วก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีสิวบ่อยนะ แต่ก็คือจะมีช่วงมีประจำเดือน คือก่อนมีก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้ว ก็คือจะมาไม่ได้แบบมาแบบบูมนะคะ ก็บางเดือนก็จะมาแบบเนี้ย คือเดือนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะแบบบูมสักนิดหนึ่งนะ <laughs> สำหรับสิวแก้วนะคะ ก็ ค่ะ ก็คือวิธีการดูแลรักษาของแก้วคือเน้นหลักๆเลยคือแก้วจะล้างหน้าให้สะอาด เพราะว่าเป็นคนที่แต่งหน้าใช่ไหม เป็นเวลาแบบไปนู่นออกไปนี่คือเราแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ ก็เราจะล้างพวกเครื่องสำอางออกให้แบบสะอาดจริงๆแล้วเราถึงจะนอนนะคะ ก็ช่วย ลดภาวะการเกิดสิวได้นะคะ แล้วก็หลบแดดหลบฝุ่นมลภาวะพยายามเลี่ยงนะคะ คือจริงๆแล้วเรารู้ว่าเราเลี่ยงไม่ได้หรอก แต่ก็พยายามให้มากที่สุดนะคะสำหรับแก้วนะ โอเคค่ะ เราก็พูดถึงเรื่องสิวๆกันมาเยอะแล้วใช่ไหม อยากจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวที่ทำให้สิวแก้วยุบไปเนี่ยคืออะไรนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย V-Rich นี่นะคะ ก็คือใครที่ดูใน Instagram ก็จะเห็นแล้วแหละว่าเราถ่าย รูปลงไปแล้วนะคะ ก็คือได้มาสักพักโอ้ยเนิ่นนานนะคะ V-Rich นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับ Acne Treatment Soap นะคะ ก็คือเป็นเดี๋ยวจะเปิดเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะคะ คือกล่องแบบหรูหราไฮโซมากนะคะ ก็อันนี้จะเป็น สบู่นะคะ แก้วมี2ก้อนด้วยกัน คือก้อนนี้คืออยู่ในห้องน้ำคือหยิบกล่องผิดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็หน้าตาสบู่เป็นแบบนี้นะคะ สบู่จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ค่ะ ค่ะก็เจ้าตัว V-Rich อันนี้นะคะก็ส่วนผสมหลักๆของเขานะคะมีแร่ธาตุภูเขาไฟนะคะคือช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ช่วยลดการอุดตันของพวกรูขุมขนของเรานะคะแล้วก็ยังช่วยลดแบคทีเรียนะคะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวค่ะค่ะก็จะมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดนะคะก็คือสารสกัดจากเมล็ดถั่วเหลืองนะคะก็คือช่วยลดพวกริ้วรอยแล้วก็รอยดำจากการเกิดสิวนะคะสำหรับที่แบบเวลาสิวเราหายแล้วแบบทิ้งรอยดำนะคะตัวนี้ก็คือจะช่วยลดรอยดำต่างๆนะคะก็จะไม่ทำให้มีรอยดำทิ้งไว้บนใบหน้าของเราค่ะเราก็มาพูดถึงในส่วนของแก้วกันดีกว่านะคะคือหลังจากที่แก้วใช้มาคือตอนแรกสิวของแก้วคือจะเป็นแบบ มันจะใหญ่คือถ้าใครได้เห็นที่แก้วรูปถ่ายรูปหรือว่าตามใน FanPage ก็จะเห็นนะว่าสิวมันค่อนข้างใหญ่แต่คือถ่ายรูปออกมาแล้วมันไม่เห็นชัดอะแต่คือมันจะเป็นแบบไตๆเป็นสิวไตๆนะคะคือมันค่อนข้างอักเสบนิดนึงก็ประมาณ10วันได้นะคะที่แก้วลองใช้มามันก็ค่อนข้างจะยุบลงอะคือแบบพอล้างแล้วรู้สึกว่าหน้าเราสะอาดด้วยคือมันไม่ตึงเอียดเอียดจนแบบสะอาดเกินไปที่ทำให้หน้าเราแห้งนะแต่คือมัน ให้ความสะอาดที่พอดีนะคะแล้วก็ รู้สึกได้ว่าล้างแบบครั้งเดียวฟองมันก็เยอะนะคะก็แบบให้ความรู้สึกที่ดีเดี๋ยวแก้วจะโชว์ว่า10วันหมดไปประมาณไหนนะคะก็ประมาณนี้คือก็ไม่ได้แบบเล็กลงมากนะก็คือจะบอกว่าใช้จริงก็เอามาให้ดูแบบนี้นะคะสิวดูลดลงแล้วที่ชอบคือฟองเยอะอะคือถูนิดเดียวฟองก็เยอะแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะระหว่างแก้วใช้ เจ้าสบู่ V-Rich ตัวนี้นะคะกับเจลล้างหน้า เป็นโฟมล้างหน้าตัวอื่นนะคะว่าการที่เขาทำความสะอาดเนี่ยเขาเหมือนกันไหมนะคะแก้วก็จะล้างให้ดูเลยนะคะก็จะเริ่มจากการล้างหน้าด้วยV-Rich ตัวนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับอีกวันตอนเช้าเหมือนกันนะคะแก้วก็ใช้เจลล้างหน้านะคะแบบใสนะคะก็ถูกับน้ำนะคะแล้วก็ล้างหน้าถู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  จากนั้นก็คือแก้วเปรียบเทียบจากการใช้สำลีเช็ดโทนเนอร์อีกครั้งคือโทนเนอร์ที่ <coughs> เช็ดมันก็จะมีรอยสิ่งสกปรกแต่คือมันไม่มากหรอกเพราะว่ามันเป็นตอนเช้าแต่ว่าแผ่นที่ใช้เจลล้างหน้าตัวอื่นล้างนะคะก็ยังมีสิ่งสกปรกอยู่เล็กน้อยนะคะคือมันไม่ได้สะอาดแบบสะอาดไปเลยนะคะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะคะแล้วก็ตัวอีกอันหนึ่งที่ใช้ V-Rich ล้างนะคะจะสะอาดนะคะก็สำหรับตัวที่ใช้เจลล้างหน้าสูตรอื่นล้างนะคะก็จะแห้งนิดนึงเพราะว่าเก็บไว้ของอีกวันเพื่อมาเทียบกันนะคะก็นั่นแหละก็จะเห็นว่า V-Rich ใช้แล้วแบบสะอาดดีนะคะสำหรับแก้วคือแบบเฮ้ยอยากเปรียบเทียบให้ดูขนาดนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพค่ะก็คือเป็นตัวที่แบบเฮ้ยโอเคนะแล้วก็น่าลองตัวหนึ่งสำหรับใครที่มีปัญหาสิวก็ลองไปซื้อดูลองใช้ดูนะคะก็ มันโอเคอะสำหรับแก้วคือมันยุบนะคะคือสิวมันแห้งแล้วก็ ยุบไวกว่าปกติที่แบบต้องทิ้งไว้แบบนานสักพักหนึ่งกว่ามันจะหายไปนะคะลองไปดูนะคะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลนะคะเดี๋ยวแก้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตรง description box นะคะก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้แก้วอาจจะแบบพูดขัดตกบกพร่องนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวของแก้ววันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ไปเท่านี้ดีกว่านะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย